กล้องโทรศัพท์เธออยู่ไหน
ใส่แมสตี้นี่ติดโควิดเปล่าเนี่ย
ไม่ติด
อันนี้ไลฟ์สดเหรอ
ไลฟ์สดใช่ค่ะมาแล้วมาแล
เธอไลฟ์สดเหรอ
ไลฟ์สด้หาไม่พูดตอนแรก
ว
มัน
เธอไลฟ์สดอยู่พูดให้
<laughs> ไม่พูด อืม
เอาไว้
มันเพราะๆหน่อย
ไลฟ์สดอยู่สิคะ
พ่อค้านี่เนาะ
ใช่ใช่แต่ไม่มีคนดูเราเห็นไหมศูนย์คน <laughs> สวัสดีค่ะ กาแฟ100กล่องมาแล้วตอน
สวัสดีค่ะกาแฟมาแล้วค่ะ
นี่คุณแม่ทีม
กาแฟถึงแล้วนะคะ แม่อุตส่าห์อะไรนะทาแป้งทาปากเขาอย่างดีเลยเขาบอกว่าใส่แมสด้วยเธอ <laughs> ก็ใส่แมสก็ใส่แมสโอ๊ยแมสฉันมีปากตรงนี้เธอเฮ้ยมีปากมีแอปอ่ะเขาใส่แอปแล้วใส่ตุ๊กตา
ใช่
มองหาหน้าพี่ไม่เจอมันไม่รู้จะ
แอปปักอยู่
สแกนไม่รู้จะสแกนตรงไหน
เพราะว่าหาปากกับแก้มไม่เจอ
ใช่เอาถอดก็ได้
ถอดก่อนถอดก่อน
ตาเอ
มาไหมไม่มา
ตาเอ
มาแล้ว
นี่ไงมาแล้วดั้งก็แดงเห็นไหมตรงนี้แอปนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่แต่งหน้าค่ะ <laughs> บางทีนั่งไลฟ์สดอยู่ที่บ้านโอเคได้อยู่เมื่อกี้นั่งดูบอดด้าไลฟ์
อืม
บอดด้าไลฟ์เรื่องอะไรวะคู่ชีวิตเลยนี่แหละฟังแป๊บๆนะคะคืออยากจะบอกว่ามันไม่มีแบรนด์ไหนนะที่บอสแบบดูแลเราแม้กระทั่งการใช้ชีวิตในครอบครัวทุกคนเอาจริงๆนะ
ใช่ ใช่
แบรนด์โบต้าพีนี่คือสุดยอดแล้วสอนแม้กระทั่งการอยู่กับสามี <laughs> การเลือกสามีที่ดีแบรนด์อื่นเขาไม่ได้ถามนะ
ใช่
ไลฟ์มาก็หันมาด้วย
อะไรไลฟ์มาก็หันมาด้วยเขารีบมากเลย
อืม ถอด เดี๋ยวถอดเสื้อก่อน
ถอดเสื้อก่อนอะถอดก่อนค่ะเดี๋ยวไม่สวยนะคะ
ถอดก่อนนะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เอากาแฟมาส่งน้องปุ้ยนะคะ
นี่เห็นร้านกาแฟ
เรียบร้อยกาแฟอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง
ใช่เดี๋ยวตั้งก่อน
ตั้งตรงนู้นไง โอเค
โอ้ยเดี๋ยวปิดเสียงกันเมื่อกี้มีเสียงไลฟ์มา นี่ทุกคน
ปิดเสียงข้างนอกไม่ให้ดังเข้าไปข้างในเหรอหรือยังไง
เปล่าเปล่าเวลามีคนไลฟ์มามันจะมีเสียงไลฟ์แล้วมันจะเข้าไปในไลฟ์สด
อ๋อปิดเสียงไลน์
ใช่ใช่
อ่ะแล้วทำไมไม่ดึงเก้าอี้มาให้ปุ้ยนั่งทางนู้นน่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่ใช่ให้ยืนทางโน้น
นั่ง ยืนอ๋อ
เออ
แล้วบอกว่านั่ง
พูดผิด
ทุกคนเราถ่ายรูปก่อนนะ
ถ่ายรูปแป๊บนึงนะคะ
ถ่ายให้มันจะได้มีรูปเปิดร้านมั่งเปิดแต่รูปเดียวเดียว
มันย้อนแสง
เอออ่ะมา
ย้อนแสงปะย้อนปะ
ไม่ย้อน
ได้อยู่
ยืนดีๆ
ต้องทางนี้
หนึ่ง สองสาม อีกรูปหนึ่ง
ปุ้ยไม่ต้องขย่งพี่ขย่งคนเดียว
ไม่ได้ขยง
หนึ่ง สองสาม
โอเคไหมเธอ
ทุกคนมหาเศรษฐีชายชายสวัสดีค่ะ
โอ้ โห
โอ้ สวยเช้งกระเดะเลย
รูปอย่างที่อยู่ในสตู
แน่นอน
เขาอุตส่าห์แบบว่าเลือกอะไรนะเอา
กล้องสวยมาก
อีก3รูป <laughs> ไม่เอาถ่ายให้เต็มที่ค่ะกาแฟ100กล่องเดี๋ยวเดือนหน้าจะมาส่งใหม่นะคะ
กล้องสวยมากทุกคน ใช่ใช่ใช่
อ่ะปุ้ยมา
เอาถ่ายคนเดียวมั่งสองคนมั่งอ่ะ
ถ่ายคนเดียวมา2คนอ่ะให้ปุ้ยก่อนให้ปุ้ยก่อนเดี๋ยวเราไปแอป
ไปคุยในไลฟ์สด
เฮ้ยตูดโดนตูดโดน
คุยได้ ไม่โดนไม่โดนค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาส่งกาแฟน้องปุ้ยที่บ้านนะคะ100กล่องเดี๋ยวก็
หนึ่งสองสาม หนึ่ง
ต้นเดือนหน้านะคะ ก็คือวันมะรืนต้องมาส่งอีก100กล่องค่ะขายดีมากตอนนี้มีจองแล้ว 50นะคะ
อีกรูปหนึ่ง หนึ่งสองสาม
ขอให้เพื่อนจ๋ามีตัวแทนเยอะๆนะคะ
ส่ง
เดี๋ยวเราจะได้ไปส่งนะ
ให้ในกลุ่มกิบนะ
อย่างละ 100นะ
ใช่ค่ะ ใช่นะคะน็อกกลางอากาศตอนนี้ก็เลยเหลือที่ตัวเองสัก 50
เราพยายามไม่ถอดรองเท้าเพราะว่าเดี๋ยว
ไม่เป็นไรค่ะเข้าใจได้
ดีดีดี
เรา
มันเอียงนะเธอ
อ้าว
ไม่สวย
มันเอียง
ปุ้ยถูกบ้าน
ถ่ายมุมนี้นะ
ตอนนี้ ตามใช่ใช่พี่จ๋ามาเลยนะคะ
เห็นขาไหมเธอ
หนึ่งสองสาม
มานะคะทุกคน
อีกข้าง เอาตรงๆมั้ง
ใช่ค่ะตอนนี้ก็เลยเหลือที่ตัวเอง 50นะคะ
หนึ่งสองสาม ไปยืนอยู่ข้างหลังแบบเบื่อปุ้ยตรงกลางขึ้นไปนั่ง
แล้วว่าจะทำอย่างนี้เมื่อกี้
ไหนจะทำแบบรักกันทุกคนแม่ทีมเรากำลังแบบว่ามีความสุขกับการถ่ายรูป
ใช่
หนึ่งสองสามอีนี่มือกูสั่น
เอามา หิวข้าว
หนึ่งสองสาม
โอ๊ยแม่โมโหหิวแล้วค่ะทุกคนแม่โมโหหิวั
ย งไม่ได้กินข้าวเลยแวะมาส่งปุ้ยกับอาปุ้ยมา
รักทุกคนรักกัน
รักกัน
เดี๋ยวดึงกางเกงกันเกงหลวม
ได้ยัง กางเกงหลุดตูด สาวโบตาพีเธอมันโอเคไหมทำไม
ได้ไหม
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
เนี่ย
ปุ้ย
ไอ้ปุ้ยขึ้นเธอไม่ต้องขึ้น
เอาเหรอปุ้ยสูงอะ
ตรงนี้มันแบะไงของข่อยปุ้ยอ่ะ
อ๋อ
เอายังโอเคยัง
ได้ยัง
เหยียบไปตรงนี้
มันไม่กลาง
ได้ยัง
อ่ะโอเค
หนึ่งสองสามอีกรูปนึง หนึ่งสองสาม โอ้
สวยงามมาก
มันสวยไหมเธอ
ค่ากล้องถ่ายรูป
ขาเขอแขไปทางไหน
ไหน
โอ้เนี่ย
เออเฮอ
สวยงามจัง
รูปละ200พอแล้วไม่เอาเยอะ
รูปละ 200วันนี้ถ่ายได้10
ขาย
รูป
หาของกิน
ห้าใบได้
หากิน
ปุ้ยมากินข้าวที่ร้านนี้หรือว่ามากินที่บ้าน
พัน
กินที่บ้านพอดีก็พี่ตาเขาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวตรงนนค่ะตรง อะไรนะ M&M ตรงนู้นน่ะ
เบื่อร้านนี้
ตั้งทุกวัน วันนี้ก็เลยกิน
เปลี่ยนร้านบ้างว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวคุยกับปุ้ยต่อนะคะเอากล้องมาปุ้ยเดี๋ยวเราจะไปละ
เออ อ่ะ
ไปกินข้าวกันบ๊ายบาย
อ่ะ
ไปแล้วนะคะทุกคนโอ้ยมีปากด้วยเธอสวยมากเลย บ๊ายบายค่ะสวัสดีนะคะ อ่ะคุยต่อโม
อ่ะเดี๋ยวปุ้ยมาโม้ต่อปุ้ยโม้ต่อ
ต่อ โอเค
ยังไงขอบคุณค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
รวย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 แม่ทีมรวยเราก็ต้องรวยตามแม่ทีมนะคะ เมาส์ก่อนเมาส์ ฝนจะตกแล้วค่ะทุกคนนี่ ตอนแรกว่าจะไลฟ์สดตั้งแต่วิ่งไป bye bye เพื่อน ไปแล้วพี่ฝนไปกินข้าวแล้วนะคะ ทุกคนนี่กาแฟ100กล่องหันยังไงแล้วมันสะท้อนแสงกาแฟ100กล่องมาแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็ไปแล้ว50กล่อง ปักสิ ทำไมมันมาไม่ถึงเรา ตุ๊กตุนมาไม่ถึงนะคะตุ๊กตุนมาไม่ถึงนะคะ ทุกคนนี่ก็เดินทางมาแล้วนะคะ เดินทางมาแล้วนะคะ100กล่องนะคะ ก็น็อกกลางอากาศไปแล้ว50กล่องนะจ๊ะน้องฟ้ามาแล้วมาแล้วน้องฝันมาทันไหม แอบตรงนี้นะ อันนี้คือกล่องมหาเศรษฐีนะคะ กล่อง100 ล้านของเรานะคะกล่องเงินล้านของเรานะคะใช่ไหมน้องฝันเนี่ยรอ น้องฝันโอนเงินพร้อมส่ง <laughs> มาจัดมานะคะยั่วยั่วจ้ายั่วยั่วจ้าเป็นกาแฟที่ขาย ขอนแก่นตกแล้วบ้านพี่ยังไม่ตกบ้านพี่ยังมืดอยู่นะคะ มันมืดมืดแล้วก็แดดออกบ้างมืดบ้างนะคะ ทำไมถึงมาไลฟ์สดได้ตอนนี้นะคะ ก็ พักตอน10เกือบเกือบเที่ยงนะคะ ตอนนี้ก็เลยได้ไลฟ์สดที่บ้านนะคะ กลับมาบ้านมาไลฟ์สดที่บ้านนะคะ มารับคลังเงินล้านนะคะ ทุกคน ตอนแรกว่าจะไลฟ์สดตั้งแต่วิ่งไปเปิดประตูให้พี่ฝนและทีนี้กำลังเข้า ไอเนี่ยอะไรนะ Microsoft Teams นะคะงงงมากเดี๋ยวค่อยกลับไปทำที่วิไลต่อนะคะ เดี๋ยวก็ปุ้ยจะไปทำงานแล้วนะคะ ทุกคนนี่นี่นี่เราจะมาอวดว่าเรามีกาแฟ100กล่องแล้ว <laughs> ขอบคุณแหละ เดี๋ยวปุ้ยไปทำงานก่อนนะ เดี๋ยวตอนนี้มาไลฟ์ใหม่ เราแบบเราปลื้มมากเราตื่นเต้นมากเราแบบโอ้ยเราจะอวดนะเราชอบอวดแล้วก็เรามีกาแฟ100กล่องเราก็อวดนะคะ เราจะอวดนะคะ ใครอยากได้มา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 ใครอยากขายกาแฟมานะคะ ทุกคน กาแฟสีม่วงเป็นอะไรที่แบบว่าสุขภาพดีมากขายดีมากนะคะ ไม่เป็นเบาหวานไม่เป็นความดันนะคะ หรือใครที่เป็นอาการเบาหวานความดันอะไรเงี้ยนะคะ ก็ทานได้นะทุกคนพี่ฝนหิวข้าวพี่ฝนหนีเราไปแล้ว <laughs> พี่ฝนหนีเราไปกินข้าวแล้วนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะ เดี๋ยวปุ้ยไปทำงานต่อนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ